สวัสดีครับในคลิปนี้เราก็จะมาทำการเรทบ้านบ้านหลังหนึ่งนะครับที่อยู่บนบังเกอร์ เอ สอง นะครับอยู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับมาดูเนื้อหาในคลิปนี้กันนะครับว่าพวกเราจะเรทบ้านสำเร็จหรือเปล่านะครับผม
มาเลย แล้ว
โอ้ยเหี้ย
ทำอะไรอ่ะ
ไฟไหม้นะ มันไฟขึ้น
ไม่มีขวานเหรอ มันขึ้นแป๊บเดียว
กล้าพีหมุนได้ล็อกได้เลขอะไรอ่ะ ตามสิ
บี ซี ยู ล็อกที่หายละ กูออกไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ย
นะสิ่งตรงไหน
ผมโดดจากชั้นสองลงมา
ไปกันได้อ่ะ
ไม่ได้ใส่แบตหรอก
อ๋อประตูซ้อนนี่ว่าใช่ป่ะ
เอาล็อกแล้ว เออใช่
เฮ้ย
เป็นไร
มัน
ใครยิงอ่ะ
นี่ไง
แม่หลังจากเพื่อนในทีมของผมถามหา บี ซี ยู ของเจ้าของบ้านนะครับหลังจากนั้นเจ้าของบ้านก็เลยดิดตัวเข้ามาพอดีนะครับจังหวะมันช่างเหมาะเจาะซะเหลือเกินนะครับผมจากนั้นเราก็เลยจะเอา บี ซี ยู ของเจ้าของบ้านนะครับไปไขประตูต่อนะครับในจังหวะนี้พวกมันก็น่าจะเรียกพวกของมันกลับเข้ามาแล้วนะครับผม ตู้มีปะ
เฮ้ยมันเปิดประตูมันเปิดประตู
สติ๊กรอยิง
ชั้นไหนวะ
ชั้นล่างเขาตีอยู่ข้างล่าง
เก้า
เมื่อกี้ปั่น หลุดแปดร้อยเลขแปดร้อย หน้าประตูเลขเจ็ดร้อย
แมวเป็นไงบ้างหลุดไหม
หกร้อยอยู่
แมวมาปั่นนี่มาเอาสัก เจ็ดร้อย
ผมผมตั้งแต่ เก้าร้อย แล้ว ตรงไหนอะ?
เนี่ยปั่นประตูนี้ผิด
ต้องระเบิดตรงเนี้ยออก แล้ว ถึงจะเข้าบ้านมาได้อีก
แล้วตรงประตูนั้นต้องระเบิดฟรีไหน
ที่กลาง
เนี่ย ที่กลางโอเคกลางสองลูก
ใช้สอง สองลูกแตกไหมวะ
แตกดิ
เนตรุ่นเดียวก็แตกแล้วสี่
เนี่ยแต่เฟิร์สออกมากลับบ้านครับผมก็ครบด้วย
ผมจะไขประตูรถอันนี้ให้ใครกลับก่อนได้ไหมผมไขประตูรถก่อน
เออมาเอาติ๊กออกไม่ได้ ใช่
เมียว
กล้า
อะไร
กล้าปะ
ไม่ ผมไม่ไป ผมจะ ผลตัวนี้
แล้วไอตัวในบ้านตายอย่าง
อยาก
แต่เฟิร์สมีเน็ตใช่ปะ
ไม่มี หมดสี่ก็แตกแล้ว
เนี่ยอยู่ในรถอ่ะ ถึงแล้ว
เอ้า ไม่วิ่งไปให้เขาอะ อีก
เอาไปเหรอไม่กลับบ้านใช่ไหม
เอาวิ่ง กลับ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 ไปเอาอีก
มาทีเดียวกันเลยก็ได้ แปะตรงกลางเลยก็ได้ก็
แปะเลย พี่เฟิร์ส
แต่ไหน
แปะซี่กลางเนี่ย
คน คนข้างนอกต้องแปะดิไม่งั้นแม่งคนข้างในตาย
ใช่
นี่ก็ตายอยู่แล้วเนี่ยแปะไปก็ตาย
ไม่เอาไม่ตาย
แปะซี่ไหนซี่นี้นะใช่ไหม
ซี่กลางใช่ใช่ พี่มันยิงอะ
กี่ใครอะ รถมา
เรียบร้อย
รถมา
มีคน มีคน
เรียบร้อยตายเหมือนเดิม ทำไมเชนไม่ตายวะ
คนลงรถ
ใช่ไม่ตายไม่ตาย
อะไรนะ
อยู่ลงรถอยู่ลง
หลังลงรถพี่เบิร์ต
ข้างนอกข้างใน
อุ้ยเยี่ยม
พูดข้างในข้างใน
ข้างในข้างใน
คือตายเลย
ไปเข้ามาค้ำก่อนนั้น
ออกมาตายเลย
เหลือใครบ้างตอนนี้
ไม่เหลือแล้ว
แมวเหมียวตายเหรอ
เหลือแมวเหลือแมว
ตาย
เอาหมดแล้วเนี่ย
เมียตายคนแรกเลย
สูตรรถรถใครอ่ะ
เสียงกระบะหรือเสียงอะไร
ก็บาทรถมันไม่เหรอ นอกเอ้ยมันออกเก็บของแล้วเนี่ย
รถเรา
เอาเก็บตรงไหนตายตรง
เอาเหรอ
เจนก็ตายเหรอ
ไหนข้างนอก
ตายตายดิตายโหเลือดผมเหลือเก้า
อยู่หน้าประตูอะ
ใส่ล็อกยังวะ
ฮะ เอ้ยพอถอยปุ๊บจะไปเอาระเบิดเพิ่ม ไปหมดเลย เวนจริง
ไว้ใจวางไม่ได้เลย
ไม่เกิดแม่งเกิดบ้านเลยเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย warp จังวะไอ้เหี้ย
โดดร่ม โดดร่มเกิดบ้าน
โอ้กด warp เลย
เลย
เอาไปลง
รถเราจอดตรงไหนอ่ะ
ๆจอดที่เดิมเลย
กล้าก็ตายอ่ะ
ยัง อุ้ย
ต้องรีบวิ่งไปแล้วล่ะ
โอ้อยู่ประตูว่ะ เหี้ยอยู่ข้างใน
อุ้ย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 โอ้โหตาย
นั่นแหละครับ หลังจากนั้นตี้ของพวกผมก็ได้ตายกันหมด แล้วผมก็เลือกที่จะเกิดบ้านแล้วก็ถือเอาสไนกระบอกหนึ่งวิ่งออกมาจากบ้านนะครับ ที่จะมาเติมนะครับผม
ยังไม่ล็อกตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยรออยู่ถ้าเกิดมามามาช้ากว่านี้ก็ล็อก
เอ้ยไม่น่าไปเอาไอดีไอดีไอเมืองใหญ่เลย
มันหน้ามันอยู่ตรงตรงรถตัวหนึ่ง
มันมีไอ้บ้านไอ้บ้านไอ้บ้านชั้นสองนี่มันไม่ล็อกมันขึ้นไปครบแล้ว มันยิงลงมาเลยผมโดนชั้นสองยิง
เดี๋ยวสไนไปเล่นให้
เอ้ยมันอันนี้แล้วเว้ย
อืม
แต่ล็อกเหรอ
พังอันนี้แล้ว พังพังประตูข้างหน้าแล้ว วิ่งออกวิ่งออกเลยแล้ว ล็อกล็อกก็เติมมาวะ เฮ้ยไม่เคยไม่เคยเกิดเลยเหรอ
โอ้วิ่งไกลอยู่
เนี่ยเอาเอารถมันไปยังไงก็ต้องสู้มันต้องดิ้นรนอยู่แล้วล่ะ คนเราเยอะกว่า
มัน
มันมีมันมีสองคันมีฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งนี้
เอ๊ะมันไม่ยอมเสียละคันหนึ่งอะ ไงมันก็ดิ้นรนดิ้นรนเอารถคืนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นบ้านเอ
จังหวะนั้นอะสู้
บี ซี อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า เห็นบอกว่า
ขึ้นบ้านเอบีซีหลังบ้านมันได้ไหม
ไม่เห็น
ขึ้นไปอยู่บนหลังคาไม่ยิงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นถ้ามันขึ้นถ้ามันขึ้นหลังคาไอ้ลงรถอะยังไงมันยิงได้มันฟรีได้แค่จุดเดียวมันไม่ขึ้นไงมันรู้มุมอะ
ไม่เห็น
นี่มันล็อกหมดหรอวะ
แฝดปลาได้ แฝดปลาเปิดเข้าไป
มันน่าจะปิดว่ะ เสียงมันทำอะไร
โอ้โห airdrop ตกตรงบ้านอ่ะ เห็นไหม
เดี๋ยวเราจะไปลงคีย์การ์ด เอ ซี เฮ้ยเห็นแล้ว
เห็นไหม จัดมา
เจ็บเจ็บตายเอ้ยตายตายตัวนึงข้างใน ในบ้าน
ลงรถลงรถเหรอ
ใช่ลงรถเลย
ต้องลงรถตาย
เฮียไอ้ปรับในสองร้อยเมตรเมื่อกี้
ปั่นได้ไหมล่ะ
ส่องประตูได้ บนหลังคาเนี่ย
ไม่เปิดตัวมา
มันจะกู้ของเหรอ
ยังยัง
อันนี้เราเราจะจะเข้ายังไง ฮัลโหล
เฮ้ยตรงนั้นขึ้นได้ใช่ไหมเห็นปะตรงนั้น
หมุนไง
ขึ้นได้ ขึ้นได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปขึ้น
น่าจะเห็น
เนี่ย
เปิดแล้วจะเจาะไหม
โอ้
ว่า
เอาเลย
เห็นเอ้ยมันสุรุดศพไปแล้วนี่เร็วยังวะ
ยังยังยัง
งั้นผมเห็นตัว
ศพยังอยู่เลย
ตัวคนละตัวปะ ต้องลงรถตรงไหน
เจาะเจาะทางไหนจะให้เจาะทางไหน
ไม่รู้ดิเดี๋ยวกำลังคิดอยู่
เฮ้ยผมเห็นเห็นตัวในบ้านแล้วเห็นตัวในบ้านแล้ว
ต้องเกิดแถวบ้าน
กางเกงส้ม
ใช่ใช่ใช่ชั้นสองชั้นสอง
สบายกระเป๋าอยู่
ไอ้เหี้ยให้ผมต้องลงไปต่ำกว่านี้ป่ะ เห็นแต่ขา ช่วงขาช่วงล่างมันอะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ต้องขึ้นบ้านชั้นสามเหรอ เหรอ
ใช่ข้างลงรถ
ไม่เห็นวะ แต่ตัวมันเปื่อยแล้วนะหรือว่าคนละตัวปะหัวขาด
คนละตัวคนละตัว
ไม่เห็นหรอวะ
มันหายไปไหนไม่รู้
ใส่ก่อใหญ่ด้วยนะตัวเมื่อกี้
ใหญ่พี่อะดิ
ไอชุดส้มหายไปไหนแล้วไม่รู้
เฮียเกิดโคตรไกลเลย โดนเกิดมาเจอคนขับรถไล่ชนอีกเนี่ย
ส้มน่าอยู่ชั้นสอง ไม่เห็นแล้ว ตายตายตัว ผู้ศพ
อันนี้ แมวเหมียวอยู่ไหนอะ
มีอีกนิดหน่อยเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยว
อยู่บ้าน
ไอชุดส้มนั้นมากู้ของเมื่อกี้
อยู่บ้านมัน
สติ๊กอะสติ๊กอะ
ใช่
อยู่หน้าบ้านมันอ่ะ
ไม่รู้เพื่อนมันเกิดอีกเปล่า
มีปืนปะ
อ่ะ
พี่เทนรถจอดไว้ตรงไหนนะ
อยู่ตรงตรงเลย
เนี่ยกระเป๋า
พี่เฟิร์สกลางอยู่ใช่ปะ
อยู่อยู่อยู่
กลางเห็นอยู่
เขาไปเล่นเล่นข้างในดีกว่า
อ่ะเปิด เอ พี ไฟ นี่ของใครอ่ะ
อยู่ไหนอยู่หน้าเนี่ย ของเชนทิ้งไว้เก็บไว้เล่น
ใช่
อะไรสกา
แล้วนี่ขึ้นยังขึ้นยังไงเข้าไป
ไปไป
อ่ะสกา
ได้เลย
ที่พื้น
แม็กไปไหนวะ
เหยียบประตูขึ้นมา
ปีนประตูอะ
เหี้ย มีเก้านัด มันจะเอาไปเก็บไว้ในบ้าน
แต่รถรถเก่งคันนี้แปลกๆนะเฟิร์ส
นี่มีไอตัวแม่
มีที่บ้านเรามี
มีที่บ้านเรา
ไหนรถ
นี่คันเห็น
นั่นน่ะดิ
เลยไปอีก
ไม่เลย
เอาใส่รถเข็นแล้วเข็นไป
เอาออกไม่ได้อยู่ดี ก็ต้องใช้ประตู
ได้
จ้ารถอยู่ติดขอบธงใช่ป่ะ
ใช่ หายเหรอ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย หายได้ไงอ่ะ
ตามขอบธงดูอะเจอเลย เรื่องจริงนะเนี่ย
เฮ้ย เฮีย ใครมาเจอปะ
ไม่เจอ
เวรละ เนี่ยจอดอยู่เนี่ย ล่าสุด แม่หลังจากนั้นก็ไม่รู้นะครับว่าใครมาเจอรถของพวกเรา แล้วเขาก็ได้ทำการขโมยไปเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเพื่อนในทีมของผมก็ตัดสินใจที่จะวิ่งกลับบ้านเพื่อไปเอาของมาเติม แล้วก็เอารถอีกคันหนึ่งมานะครับผม
มันปิดหลัก เขาเรียกว่าอะไรวะ ทำกำแพงปิดประตูอะ
เฮ้ย แล้วตัวคนไปอยู่ไหนวะ เมื่อกี้ก็วิ่งผ่านเพิ่งวิ่งผ่านมานะ เฮ้ย ข้างผม ใต้บ้านผม
มันเป็นผีปะเนี่ย
วิ่งอยู่ใต้บ้านผมเมื่อกี้ มันจะมีของอะน่าจะมีปืน เข้ามาแล้ว บ้านสองชั้น
โอ้ฟอร์ดเรนเจอร์
อยู่มาตั้งนานใช่ป่ะ
วิ่งไปแล้ว ตายตัวนึง อันนี้ตัวเปล่ามั้งเนี่ย บ้านสองชั้นตัวนึงนะ
เก็บอยู่นอน
ฮะ ธนูใครวะเมื่อกี้
ไหนวะชั้นลอย อ๋อ
โดนผีตี
เอ้าไปจิบทำไม
อุ้ย ผมจะตายป่ะไอ้เหี้ย
มันลูกโม่สวนเนาะ
ใช่ ตายตาย สัตว์เอ้ยลูกโม่มา กระเป๋ามีกระเป๋าใหญ่ละ
อืมขวานผมถือมาจากยีไปไหนวะ
นี่ยังมีก่อนนี่หว่า มีปืนบ่วะ ไปไหนวะ
มันทุบอะไรอะ ตัดต้นไม้เนี่ย
ใช่มันสับต้นไม้หรือทับเลย ตายมิเตอร์ หมดตังเกิดแล้วสินะ
บอกมันสร้างประตูปิดเนี่ยเหรอ
ไปจอด ไปจอดในรั้วบ้านนู้นก็ได้นะ
ตัวบ้านไหน เออไม่ไม่ไม่แล้วไอ้เนี่ย แล้วผมผมจะต้องระเบิดยังไงกับเปิด
ก็ระเบิดนี่ไง
ลกรถ
ระเบิดไอ้รั้วเนี่ยเนี่ยแต่รถคันเขียวคันนี้ก่อน
ล็อกรถมันล็อกปะ
ไม่ล็อกแล้ว
ไม่เผื่อมันวิ่งเอาล็อกมาใส่
ตอนนี้ระเบิดแค่
มันจะพังปะระเบิดรถข้างใน
ไม่รู้ว่าถ้าเอา อาร์ พี จี ยิงเนี่ยมันจะแตกสองแผ่นเลยหรือเปล่าทั้ง ทั้งในขอบนี่ทั้งในตัวเนี้ย ถ้ายิงเนี่ยถ้ายิงขอบนี้มันจะแตกสองแผ่นเลยเปล่านะถ้าแตกสองแผ่นเลยมันจะดีมากเลย เนี่ยยิงเข้าตรงขอบเนี้ยให้มันโดนสองแผ่น
ทำไมอ่ะแตกสองแผ่นแล้ว
เอ้า ถ้าแตกสองแผ่นแล้วรถเขียวเปิดท้ายกระบะก็กระโดดขึ้นมาได้เพลินเลย
อ๋อ
เรียบร้อย
แตกแผ่นเดียวอ่ะ
อืม
นี่มันกระโดดขึ้นมาไม่ได้ไง คือ ได้ยิงเข้าซอกแล้วเนี่ย
มาขายรถก่อน
ไปยังไง
ไปยังไง
<laughs> นี่นี่ขายตรงนี้ได้ไม่ได้
แต่ผมระเบิดไอ้ตรงนี้เลยจบ เนี่ยเนี่ยระเบิดไอ้แผ่นนี้ไปเลยอ้าวนี่มันล็อกนี่ว่า
ระเบิดเลย
ไฟล็อกอีกแล้ว
ใส่ล็อกแต่ขายขายได้แต่ครั้นี้เราต้องการที่จะระเบิดข้างใน
งั้น งั้นเดี๋ยวแล้ว ที่จะเปิดมีอีกลูกใช่ไหม
มี
จบ นี่
ปีนออกได้เลยเนี่ย
ออกนี่ดีครับ
ครับผม มันเหลือน้อยมาก
รีเกมได้ไหมเซิร์ฟเต็มไหมเนี่ย
เต็ม
เต็มครับ
รอห้าทุ่ม
ทำไมเฟรมมันตก
ต้องเอาล็อกมาใส่พี่มีล็อกเปล่า
นี่อยู่ในนี้เนี่ยในกล่อง นี่ไปไปนี่
อ๋อ มันฟาร์มบังเกอร์
เออไปแต่เฟิร์สไปขับมาไปขับมาดิถอยออกมาให้
เนี่ยบีซี ยู ใครวะเนี่ยเพียบเลย
มีคน
มีเขียวอีกฝั่งหนึ่งแต่เราจะเอาว่าลานเพื่อเขียวฝั่งจะยิงแม่งเลย
มีคนมี
นะ อะไรแมว
ต่อบังเกอร์
ฝั่ง อาร์ พีจี ก็มี
รู้ได้ไงเฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาขอวิ่งมา
ผมกระตุกอะผมยิงไม่
ไหนเว้ย
อยู่ทิศทางบังเกอร์ทางไปบังเกอร์กำลังวิ่งขึ้นเนินเขามาทางบ้าน พวกมันน่ะแหละ เห็นใครบอกได้
นั่นเดี๋ยวผมลากให้
ได้บัตร
ใส่แล้ว
แปดเอฟ พี เอส ไม่ไหวว่ะ
ใส่แล้ว ใส่แล้ว หมดยังนี่ของกลับไหม
ในรถเข็นอะ
เออก่อนรถเข็นเอาเอาเอามายัง
เอาไป
เอาไปแล้ว
แล้วก็ไม่ไรมี
ปะ กลับ
แล้วรถอีกคันหนึ่งมาเอาไหม
เอาไหม
นี่เอามาแล้ว
โดดร่มมันโดดร่มลงบังเกอร์
เนี่ย เนี่ยคันเนี้ย
ก็ใช่เจ้าปะล่ะเจ้าก็ยิงเลย
มันโดดร่ม
เอาดิ
เฮ้ย
อุ้ย
มันมีขา มีขา
คารถเราใช่ไหม
อยู่ตรงไหน
ใช่ ขาผมแหละ
เฮ้ยมีผ้าพันไหมอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
กระสุนสีแดง
แมวผ้าพัน นกน้อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ไม่ไปไปเล่นไปเล่น
ผมแหลกมากผมกดแท็บไม่ได้ผมเล่นไม่ได้
ก็ดรอปดิ
ผมผมผมไปเล่นฝั่งนั้นเนี่ย ฝั่งบ้าน เอ พี ซี ให้
จะเฟิร์สพันฟรีอะไร
ทีสอง
ไอ้ผีเวรมันก็วิ่งตามกูอยู่ไอ้เหี้ย ครบก่อนนะพี่คันในของเยอะก่อน
แมวเหลือ อันนี้ไม่มีอะไรต้องเอาแล้วเนี่ยไปได้เลย แยกย้ายขึ้นรถไปได้เลย
สไนล็อกมุมรถ เงียบเพื่อนเรา
ไม่สนไปอย่างเดียว
ไปแล้วนะ
ไปเลย
อยู่นี่
อยู่ไหน
อยู่หน้าพี่เลย เฮีย
ไปไปขับออกไปขับออกไป
ขับไปขับไปขับไป ขึ้นเลย
ขาขา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยจะเฟิร์สไปเราไม่มีอะไรกับมันแล้ว
ตายตายตาย
ตัวสองตัวตรงถนนถนนมองไปตามถนนอยู่ริมถนนเลย
น่าเจ็บน่าเจ็บ
ผมยิงให้ไม่ได้นะ
ตายตายตาย
สายสองปะ
ตายตายสอง
ไอ้เหี้ยหกเอฟ
เอ็ม วัน เฮียเอามาจากไหนวะ
เอ็มวันในรถไง มันตายหมดเลยใช่ปะ
ได้หมดแล้วโอ้ยกระสุนแม่งโคตรเน่าเลยมึงเอามายิง นั่นแหละครับหลังจากนั้นพวกเราก็ได้เคลียร์บ้านเสร็จที่เรียบร้อยแล้วพวกเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับของที่อยู่ในรถแดงก็มีประมาณสามกล่องนะครับก็มีของเล็กน้อยมีปืนมีอะไรนะครับตอนที่เราเดินทางกลับก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ทันใดนั้นเองก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับผม
แบ่งไปเออสี่คนเนี่ย
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าว่าง เพราะว่าเพิ่งเจอเฮ้ยพี่เทผมเรียบร้อย
เฮ้ย
เอาตาย
ตายเฉย
กู้ของให้หน่อย
ไปตรงไหน
อะไรได้ไง
ผมลงรถไม่ได้นะ เหี้ย map ไม่โหลด
กู้ของให้ด้วย
เออ
สี่ศูนย์หกศูนย์ทำเส้นน่ะ การ์ดจอก็แรงโอ้โหไม่ใช่รถจมแล้วเหรอ
เป็นไรกันตอนนี้
เฮ้ย
ผมโดนลวดหนาม
เอาผมผมลงเสร็จรถแมวจมจมดินไปเลย
เออผมจมผมบอกว่า map ไม่โหลด
เดินเดินอยู่ก็กระเพก
รถรถแดงไปแล้ว
ไปแล้วรถแดงอ่ะ
ของเยอะไหมรถแดง
อืม
สองกล่องกล่องเหล็กกับกล่องไม้
คลิปไหมพี่
แล้วก็คีย์การ์ด
ทำไง
ย้อนหลังกันเลยเดี๋ยวย้อนหลังนะ
โอ้โหสวยสวยจริง
เอออะไรวะเนี่ย
มันบันทึกได้อยู่
นั่นแหละครับกล่องสองกล่องที่อยู่ในรถนั้นก็หายไปกับตาเลยนะครับก็ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับหลังจากนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วก็น่าจะปล่อยให้หายไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย
ๆโอ้
เกมจริงๆ
ย เป็นไรกันวะตอนนี้
เออ ตั้งแต่อันนี้แล้ว
เฮ้ยเซิร์ฟนี้มันให้เปิดแกมมาไหมเนี่ย
เปิด
จะยิงจะอะไรก็แม่งแบบไม่เป็นใจถ้าก็อยาก
เปิดยาม่าหรือ วี พี เอ็น
แกมมา ตัวปลั๊กอิน
ดีนะมันเกิด ไกล หายเลยแล้วรถ
เออพอพี่ลงรถมาจะมาเปิดศพเขาบอกเขาลงรถไม่ได้พอพี่ลงปุ๊บรถรถจบ
ถ้า map ไม่โหลดแบบคุณอันนี้ต้องออกเข้าใหม่ แล้วเราค่อยลงรถ
ออกไม่ได้ออกแล้วเข้าไม่ได้ รถมันเต็ม แอดมินไม่อยู่เลยโอ้เสียดายของว่ะ อาร์ พี จี อยู่กล้องไหนวะ
อยู่นี่